สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้อง FC นะครับผมที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าที่ติดตามรับชมนะครับทาง แฟนเพจของร้านนะครับผมมื้อนี้นะครับก็มีสินค้านะครับผมเข้ามานะครับรีวิวนะครับมานำเสนอนะครับผมให้พี่น้อง FC ที่ติดตามนะครับได้รับชมกันทุกคนนะครับผมนี่ครับก็เป็นรายการเกี่ยวกับตู้เบสนะครับคลิปนี้นะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เบสเทอร์โบนะครับ อันนี้เทอร์โบ18 นิ้วนะครับผมของ ค่าย Eat Audio 101นะครับ Eco นะครับเทอร์โบ Eco นะครับนี่ครับ by Eat Audio 101นะครับเข้ามา2ใบครับสวยๆครับผม <coughs> นะครับ แล้วก็จะเป็น BV ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น BV 18 นิ้วนะครับผม BV 18 นิ้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของ Eat Audio คือกันนะครับนี่ครับเข้ามา2ใบนะครับผมเข้ามา2ใบนะครับกำลังเช็ดทำความสะอาดนะครับนี่ครับสภาพสวยๆครับนี่ครับ หรือว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับนี่ครับเสียงกลางราคาหลักร้อยนะครับนี่ครับ ตัวนี้เสียงกลางราคาหลักร้อยนะครับขายถูกๆนะครับผมแบ่งราคาแบ่งปันกันไปใส่นะครับนี่ครับเข้ามาอยู่2 4 6ใบนะครับผม มี6ใบเนาะนะครับเสียงกลางนะครับราคาถูกๆครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็สิมีตู้เคนเทคครับผมตู้เคนเทคนะครับ ตัวนี้เคนเทค18นิ้วครับผมเคนเทค18นิ้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็มีอยู่4ใบครับผมมีอยู่4ใบนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับ ใบละ 1,800 บาทนะครับสำหรับเคนเทคนะครับ18นิ้วตู้แท้โรงงานครับ ตะแกรงปั๊มครับสวยๆครับผมนี่ครับโลโก้นะครับเคนเทคนะครับผมนี่ครับด้านข้างนะครับหูจับเล็กนะครับผมสีระเบิดเต็มใบนะครับ สีระเบิดขอบเล็กเต็มใบนะครับนี่ครับขอบเล็กสีมุมนะครับ เต็มใบเลยนะครับ นี่ครับโลโก้ เคนเทคสวยๆครับผม ด้านหลังครับสเปคคอนมีให้ครบครับผมนี่ครับสเปคคอนมีให้ครบนะครับแกะสลักเคนเทคสวยๆสีระเบิดครับนี่ครับกันน้ำกันฝนนะครับ ภายในนะครับนี่ครับภายในก็สวยๆครับนี่ครับสายลำโพงมีให้ครบครับ นี่ครับสายลำโพงมีให้ครบเสร็จนะครับผมสำหรับตัวเคนเทคเนาะนะครับ ตัวนี้มีเข้ามา4ใบนะครับคลิปนี้นะครับใบละ 1,800 บาทนะครับผมผู้ใดเอา2ใบก็ได้นะครับหรือซื้อ4ใบหมอเบิร์ดก็ได้นะครับผมนี่ครับ ขายเป็นคูนะครับผมแยก2นะครับแยก4นะครับผมนี่ครับเคนเทคนะครับใบละ 1,800 ครับ อันนี้นะครับเทอร์โบนะครับเดี๋ยวผมขอวัดขนาดให้น้ำเลยดีกว่าตลับเมตรมาเนี่ยคนหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้น้ำเลยก็ได้นะครับเพื่อว่า FC ท่านใดที่มันอยากหูขนาดเนาะบางคนมันก็โทรมาสอบถามนะครับห้าลังเทื่อผมก็บ่สะดวกเนาะ นะครับคันคือกลับบ้านไปแล้วก็ มันจะยาวนะครับมันจะบ่ได้วัดให้เพิ่นนะครับเดี๋ยววัดเลยดีกว่าคลิปนี้นะครับกว้างครับ ความกว้างอยู่60เซนนะครับผมตัวนี้นะครับเคนเทคนะครับความสูงครับ สูง70นะครับผมกว้าง60สูง70ลึกครับ ลึกอยู่75นะครับผมลึกอยู่75เซนนะครับสำหรับเคนเทคเนาะนะครับที่นี่นะครับอันนี้เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบ18นิ้ว ค่าย Eat Audio นะครับ สร้าง Eat Audio ตัวนี้นะครับผม ขนาดก่อนนะขนาดก่อน ความสูงครับ ความสูง สูง80นะครับสูง80ความกว้างครับ กว้างอยู่54นะครับผมความลึกครับผม นี่ครับ
78
ฮะ
78
ลึกอยู่77เซนนะครับความลึกอยู่77เซนนะครับสำหรับเทอร์โบตัวนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆครับเดี๋ยวแกะทางในให้เบิ้งครับผมเดี๋ยวแกะทางในให้เบิ้งนะครับมี2ใบครับ รายละเอียดงานกับไม้อัดแท้20มิลครับขอบเหล็กเต็มใบสีระเบิดครับ ตะแกรงฉีกเล็กครับเป็นตะแกรงเล็กนะครับผมเล็กฉีกนะครับผมนี่ครับ ไม้อัดแท้นะครับผมตามภูเขานะครับด้านข้างเป็นหูจับนะครับแบบเจาะนะครับด้านหลังมีสเปคคอนไห้นี่ นะครับสเปคคอนไห้ครบนะครับ หูจับด้านข้างจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับแบบเจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็แล้วถ้าเบิ่งภายในครับ ตัวนี้ขายอยู่ใบละ อัน เอาใบละ1,850 บาทก็พอครับนี่ครับนี่ครับด้านในนะครับเนาะนี่ครับด้านในก็มี สายสเปคคอนให้ครบนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเก้าเก็บนะครับนี่ก็เก็บงานให้เรียบร้อยเนาะด้านในไม่อาจจังดีครับบ่ปูบ่บวมครับผมนี่ครับ ใบละไอ้1,850 บาทบ่ว่าหัน เห็นบ่1,850 บาทนะครับขนาดโบเองก็ลงเองล่ะนะครับ1,850นะครับมี2ใบนะครับเอามาเบิ่ง BV กันบัดนี้ครับมาเบิ่ง BV กันก่อนได้ฟอเห็นนะ BV นะครับตัวนี้ก็18นิ้วคือกันนะครับเดี๋ยวแกะฝาหลังให้เบิ่งนะครับผม ตัวนี้รายละเอียดงานนะครับ แกะระบอก ขอบเหล็กเต็มใบนะครับสีระเบิดนะครับผมไม่อัดแท้คือกันนะครับแล้วก็ ด้านหน้าตะแกรงเหล็กคือกันเหล็กฉีกคือกันครับครับด้านข้างหูจับแบบเจาะคือกันนะครับ แบบเจาะนะครับเบื้องสีระเบิดเงาเงางามๆครับ อันนี้ฝาหลังครับ ฝาหลังมีสเปคคอนโลเซนให้อย่างดีนะครับ พร้อมสายครับสายลำโพงก็มีให้ครบนะครับนี่ครับ ไม่ยังดีๆเลยครับ บ่ผูบ่บวมครับ นี่ครับ ด้านในครับสวยงามครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใบละ1,950 บาทครับ ใบละ1,950ครับมี2ใบนะครับ BV 18นิ้วครับเดี๋ยวเบิ้งขนาดครับ เดี๋ยววัดขนาดให้ครับขนาดครับผม พวกนี้ก็คาบนะครับเสียดอกได้นะครับคือผมบ่ทันได้ทำความสะอาดนะครับตัวนี้สูงครับ สูง80เซนครับผมความกว้างครับ กว้างอยู่54ครับสูง80ลึกกว้าง54ครับลึกน่าจะ80ครับลึก80ครับนี่ครับ ลึก80เซนนะครับผมตัวนี้ใบละ1,950 บาทนะครับมีอยู่2ใบนะครับ BV 18นิ้วนะครับ อันนี้ตู้เสียงกลางนะครับมีอยู่6ใบ2 4 6นะครับ ตัวนี้รายละเอียดงานกับตะแกรงเล็กนะครับตะแกรงเล็กพ่นสีฟ้านะครับขอบเล็กเต็มใบนะครับขอบเล็กเต็มใบทั้ง4มุมนะครับ ไม่อาแท้นะครับนี่ครับแต่ว่าตัวนี้บ่ได้พ่นสีระเบิดมานะครับไม่อาแท้นะครับผม เดี๋ยวเบื้องด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับนี่ครับสเปคคอนแบบนี้นะครับใบที่2นะครับ แล้วก็จะมีบางใบก็จะเป็นเพจของลีดนะครับเพจสเปคคอนของลีด เป็นเพจนี่มีอยู่4ใบนะครับ เป็นสเปคคอนนี่มี2ใบนะครับผมมักแบบไรกะผู้ใดโทรเข้ามาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ นี่ครับผมตะแกรงแบบนี้เนาะ นะครับตัวนี้เป็นตู้เปล่า12 นิ้วนะครับ1ใบใส่ดอก12 นิ้ว2ดอกนะครับแล้วก็แหลมดอกหนึ่งนะครับเสียงแหลมนะครับเดิมๆมากับตู้จะเป็นแหลมแบบนี้เนาะจะเป็นปากแบบนี้นะครับ เป็น driver นะครับผมนี่ครับ แบบนี้เนาะเสียงแหลมนะครับส่วน12 นิ้วก็ได้ใส่ได้ทุกดอกครับทั่วไปนะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับซื้อไปนะครับบ่มีแบบนี้นะครับ หรือว่าท่านใดมีก็เอาแบบนี้นะครับแต่ผู้บ่มีเด้เฮ็ดจังไดนะครับบางคนมีแหลมแบบนี้นะครับบางคนมีแหลมแบบนี้นะครับ ใส่ได้นะครับใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องแจ้งผมมานะครับเดี๋ยวผมจะควรให้นะครับมันติดนิดเดียวนะครับติดนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเอาจิ๊กซอว์นะครับควรออกให้นะครับต้องแจ้งผมมาก่อนว่าจะเอามาใส่แหลม888นะครับ ผมจะจัดการให้นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมีเอาแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องแจ้งนะครับก็เอาไปเลยนะครับใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดปากอยู่เอาตลับเมตรวัดเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้นะครับว่าปากมันเป็นปาก ขนาดเท่าไหร่นะครับ จากนี้บ้างจากนี้ว่านี่ เป็นปาก8 คูณ 8นะครับผม8 คูณ 8นะครับ <coughs> อ่ะมาที่นี่ราคาครับมี6ใบนะผมขายอยู่ใบละ750 บาทนะครับ ใบละ750 บาทได้ขอบเล็กได้ตะแกรงเล็ก ได้ไม้อาร์ตแท้นะครับ750 บาทเองนะครับนี่ครับเฮ็ดไม่บ่ได้นะครับเฮ็ดไม่ราคาแรงเขากับเบิร์ดแล้วครับค่าสร้างเขากับเบิร์ดแล้วใบละ750นะครับนี่ครับสุดคุ้มครับผมว่าราคานี่พอซื้อไปไว้อยู่ครับนี่ครับ ขายให้แบ่งให้กันแบ่งปันกันไปใส่ครับใบละ750 บาทนะครับ จะเอา2ใบเอา4ใบเอา6ใบก็ได้นะครับนี่ครับสำหรับเสียงกลางเนาะนะครับ เหลือรายการอีกรายการหนึ่งครับตัวนี้เป็นลอกโซ่ครับ ครับเหลืออยู่จากคลิปที่แล้วนะครับได้มา4ตัวขายไปแล้ว3นะครับเหลือตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลอกโซ่ตามงกุฎ1ตันนะครับ ลอกโซ่ตามงกุฎนะครับ1ตันนะครับสามารถยกได้1ตันนะครับโซ่ยาว6เมตรนะครับพูนโซ่ยาวครับ พี่ลอกก็พี่เด้ พูดนะครับโซ่ยาว6เมตรนะครับทั้งตัวดึงทั้งตัวสาวนะครับ อันนี้ก็ยาว6เมตรได้นี่อันนี้ไปแต่ก้อนลำโพงนี่ยาว6เมตรด้วยกันนะครับมันทบกันนี่1 2 3 4นะครับอันนี้เป็นโซ่ดึงนะครับ6เมตรคือกันนะครับนี่ครับ สำหรับผู้ใดหาไปใส่งานนะครับ ตัวนี้ราคามือสองขายอยู่ตัวละ1,500ครับ ตัวละ1,500 บาทนะครับผม นี่ครับมีตัวเดียวครับผมหรือผู้ใดเสียของไหมกับมีนะครับตัวละ2,300 บาทนะครับสำหรับหลอกโซ่1ตันนะครับตามมงกุฎนะครับผมขายอยู่นะครับผมนี่ครับ ฝากไว้น้ำแน่นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับตู้ลำโพงมือสองนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับสิมีหยังมารีวิวให้ชมอีกนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามผมไว้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับคนหนึ่งติดตามนะครับเนาะสำหรับลูกค้า FC ที่ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามผมไว้ครับสิได้บ่พลาดสินค้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ